สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่สามเดือนสองนะครับนะเมื่อวานนะครับคู่แมนยูนะครับพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมนะแมนยูก็ซัดเซาท์แฮมป์ตันเละไปเลยนะครับผมนะ เก้าศูนย์ นะครับนะ โอ้โหใครตามนี่ได้กินหมดเลยนะครับนะทุกราคาเลยมายังโหดเลยครับแมนยูเมื่อวานนะ เก้าศูนย์ ในบ้านเลยนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับ คู่นะครับเบิร์นลี่นะครับผมพบกับแมนเชสเตอร์นะครับซิตี้นะครับผมในอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับเตะเวลาตีหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับว่าจะกินเต็มไหมสำหรับคู่นี้นะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กันกี่ประตูนะครับมาดูฝั่งของเจ้าบ้านเบิร์นลี่กันก่อนเลยนะครับนะว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับเบิร์นลี่ทำได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำได้เจ็ดประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะ เจ็ดประตู โอเคครับส่วนทีมเยือนแมนซิตี้นะครับทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทำได้สิบห้าประตูนะครับนะในห้านัดหลังสุดนะครับสิบห้านะครับโอเคต่อไปเป็นอันดับกับคะแนนนะครับนะแมนซิตี้นะครับผมอยู่อันดับหนึ่งนะครับคะแนนสี่สิบสี่นะครับนะ อันดับหนึ่งคะแนนสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เบิร์นลี่นะครับอันอันดับสิบห้านะครับคะแนนยี่สิบสองนะครับอันดับสิบห้าคะแนนยี่สิบสอง คะแนนยี่สิบสองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราไปดูราคากันก่อนเลยดีกว่านะครับนะราคานะครับผมก็จะอ้างอิงมาจากเว็บเว็บหนึ่งนะครับผมนะโอเคราคาก็เปิดมาที่นะครับแมนซิตี้นะครับต่อที่ลูกครึ่งควบสองนะครับผมแล้วก็สูงต่ำสามลูกนะครับนะลูกครึ่งควบสองแล้วก็สูงต่ำสามลูกนะครับ ทีมเจ้าบ้านทีมรองนะครับผมแล้วก็ต่อรอง ลูกครึ่งควบสองครับแล้วก็สูงต่ำสามลูกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับนะว่าสูตรมันจะให้อะไรของ สำหรับผลการวิเคราะห์คำนวณสูตรก็ออกมาแล้วนะครับนะก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มกันเลยนะครับนะส่วนโอกาสชนะนะครับแน่นอนครับต้องเป็นทางของทีมเยือนแมนซิตี้ครับผมนะมีอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านเบิร์นลี่นะครับมีอยู่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับนะว่าจะทำได้กันยังไงจากแมตช์ล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับผมแมนซิตี้ในบ้านนะครับผมชนะเบิร์นลี่ไป ห้าศูนย์ นะครับผมก็คือเบิร์นลี่ไม่สามารถชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับนะส่วนมากจะโดนห้าลูกนะครับผมนะส่วนมากเลยนะครับเป็นห้าลูกนะครับที่จะโดน ห้าศูนย์ เลยนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับคู่นี้ก็คงไม่มีอะไรยากนะครับผมนะก็เน้นไปที่สูงแรกสูงเต็มได้เลยนะครับผมวันนี้ตามสูตรเป๊ะๆเลยนะครับสูงแรกสูงเต็มแล้วก็เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับผมแมนซิตี้นะครับผมนะมีโอกาสชนะมากกว่าถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะก็คงไม่มีอะไรยากนะครับผมก็อันดับหนึ่งนะครับนะก็ยังครองจ่าฝูงกันต่อไปแน่นอนนะครับผมว่านะอย่างน้อยนะครับคืนนี้น่าจะมีสัก สามลูกนะครับผม สามศูนย์ ได้นะครับประมาณสามลูกนะครับคืนนี้ถ้าจะมีนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะใครที่สนใจอยากได้สูตรก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้นะครับผมมีลิงก์เพจอยู่ด้านล่างคลิปนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกๆคน